มทส.เปิดตัว SUTX บริษัทโฮลดิ้งเปิดเส้นทางสู่การลงทุนนะคะ ขับเคลื่อนนวัตกรรมพร้อมปั้นสตาร์ทอัพไทยสู่เวทีโลกค่ะ ที่โถงกลางอาคารวิชาการนำโดยรองศาสตราจารย์ดร.อนันต์ทองระอา อธิการบดีมทส.ในฐานะประธานกรรมการบริษัท SUTX เป็นประธานในการเปิดตัว SUTX บริษัทโฮลดิ้งมูลค่า 40 ล้านบาท เพื่อสร้างระบบนิเวศนวัตกรรมครบวงจรสำหรับสตาร์ทอัพไทย พร้อมเปิดตัวกลุ่มบริษัทในเครืออีก 4 แห่งได้แก่ SUTIP ดูแลในด้านทรัพย์สินทางปัญญา SUTVB กองทุนร่วมลงทุนและบริการธุรกิจครบวงจร SUTX Phoenix บริษัทร่วมลงทุนเน้นลงทุนใน AI และเทคโนโลยีเมืองอัจฉริยะ และ SUT VCC จับมือกับบริษัทสิงคโปร์ค่ะร่วมลงทุนใน Deep Tech ระดับโลกนะคะ โดยบริษัท SUTX จำกัดค่ะก็เป็นนิติบุคคลของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ที่มหาวิทยาลัยนั้นเป็นผู้ถือหุ้นร้อยละ 99.99 ซึ่งเป็นการดำเนินการตามวิสัยทัศน์ SUT 2025 ที่มุ่งเน้นการพัฒนาระบบนิเวศนวัตกรรมของมหาวิทยาลัย เพื่อสนับสนุนการดำเนินงาน มหาวิทยาลัยแห่งการประกอบการอย่างเป็นรูปธรรม และสอดรับกับพรบส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่ส่งเสริมให้มหาวิทยาลัยนำผลงานไปใช้ประโยชน์ผ่านรูปแบบต่างๆ รวมไปถึงการจัดตั้งนิติบุคคล นอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการทรัพย์สินทางปัญญาของมหาวิทยาลัยค่ะ เพื่อสร้าง IP Management แพลตฟอร์มรองรับการทำสตาร์ทอัพ Spin-off นะคะของคณาจารย์และนักศึกษา ซึ่งก็จะเป็นแหล่งรายได้ตามภารกิจที่สำคัญของทางมหาวิทยาลัยในอนาคต เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินของมหาวิทยาลัยอย่างยั่งยืนต่อไป ซึ่ง SUTX นะคะพร้อมสนับสนุนนักคิดนักวิจัย และผู้ประกอบการรุ่นใหม่ตั้งแต่การพัฒนาไอเดียไปจนถึงการขยายธุรกิจ โดยหวังสร้างโคราชโมเดลค่ะ ให้เป็นซิลิคอนวัลเลย์นะคะแห่งใหม่ของไทยก็เชื่อมั่นว่าความร่วมมือนี้จะช่วยยกระดับขีดความสามารถทางนวัตกรรมของมหาวิทยาลัย ให้เกิดความยั่งยืนตามยุทธศาสตร์ การบริหารงาน SUT 2025 ค่ะ ที่มุ่งมั่นจะเป็นมหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม และความยั่งยืน ทั้งเชื่ออีกว่าค่ะ SUTX นั้นจะเป็นส่วนหนึ่งของกลไกการขับเคลื่อนนวัตกรรมของประเทศ ในการเชื่อมโยงงานวิจัยไปสู่เชิงพาณิชย์ และภาคอุตสาหกรรม และสร้างผู้นำทางเทคโนโลยีของอาเซียนในอนาคตค่ะ ทางรองศาสตราจารย์ดร.อนันต์ทองระอาอธิการบดีมทส.เปิดเผยว่าในโอกาสที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจะมีอายุครบ 34 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยในวันที่ 27 กรกฎาคม 2567 ที่จะถึงนี้ทางมหาวิทยาลัยพร้อมก้าวสู่บทบาทใหม่ในฐานะผู้นำการขับเคลื่อนระบบนิเวศนวัตกรรมของประเทศไทยโดยการเปิดตัวบริษัท SUTX จำกัดหรือว่า SUTX บริษัทโฮลดิ้งมูลค่า 40 ล้านบาทจะไม่เพียงเป็นบริษัทลงทุนทั่วไปนะคะแต่ว่ายังเป็นระบบนิเวศนวัตกรรมครบวงจรที่ออกแบบมาเพื่อสนับสนุนนักคิดนักวิจัยและผู้ประกอบการรุ่นใหม่ตั้งแต่การพัฒนาไอเดียการจัดการทรัพย์สินทางปัญญาไปจนถึงการระดมทุนและขยายธุรกิจที่พร้อมผลักดันสตาร์ทอัพไทยสู่เวทีโลก SUTX จะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพของนวัตกรรมไทยไม่ได้แค่สร้างสตาร์ทอัพแต่กำลังสร้างผู้นำทางเทคโนโลยีอย่างของอาเซียนนะคะการร่วมมือในครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะสร้างโอกาสทางธุรกิจแต่ว่ายังเป็นการเชื่อมโยงองค์ความรู้จากมหาวิทยาลัยสู่การใช้งานจริงในภาคอุตสาหกรรมซึ่งก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของจังหวัดนครราชสีมาและประเทศไทยโดยรวมค่ะ
และเป็นการเปิดช่องทำให้เกิดการยกระดับของประเทศในเรื่องของการแข่งขันทางด้านของวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีนะครับ ดังนั้นงานที่เกิดขึ้นจากวันนี้เองเนี่ยผมคาดหวังว่าสิ่งที่จะเป็นผลกระทบสำคัญก็คือเรื่องของการเปิดโอกาสให้ทั้งคณาจารย์นักศึกษาของมหาวิทยาลัยนะครับได้มีโอกาสได้ร่วมมือกับทางภาคเอกชน หรือทางกลุ่มทุนต่างๆ ที่จะสามารถจะเอางานวิจัยของมหาวิทยาลัยนี้ไปสู่การใช้ประโยชน์ร่วมกัน นะครับและจะเป็นประโยชน์ของทุกๆฝ่ายโดยเฉพาะของนักศึกษานะครับในเรื่องของนโยบาย Student Entrepreneur หรือว่าการอยากเห็นภาพของนักศึกษาสามารถจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง โดยที่มีบริษัทร่วมทุนเข้ามาร่วมเป็น Venture Capital หรือมาเป็นร่วมทุนกับเรา และจะทำให้เกิดภาพของการพัฒนาเทคโนโลยีไปสู่การแข่งขันของประเทศต่อไปได้ในอนาคตครับ ตอนนี้ทรัพย์สินปัญญากับสตาร์ทอัพเนี่ยมีอยู่เยอะแล้วก็มีหลายประเภทนะครับ แล้วก็ตามความเชี่ยวชาญของทางมหาวิทยาลัยเรา โดยเฉพาะในเรื่องของงานวิจัยทางด้านของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีทางด้านของวิศวกรรมศาสตร์มีหลายชิ้นอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้ที่เป็นตัวอย่างนี่คือของเอสโตรเจนที่เราจะใช้ในการนำร่องนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะจดเรื่องของ ทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยในระดับที่เป็นอาจจะเป็น PCT ได้ ดังนั้น ในรายชื่อเนี่ยมีหลายชิ้นแล้วก็เป็นหลายประเภทหลายรูปแบบ ซึ่งการมี SUT Holding Company เนี่ยจะช่วยทำให้งานวิจัยทั้งหมดที่เรามีทั้งหมดเนี่ยสามารถจะนำไปสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ได้นะครับ อันดับแรกคือถ้าเป็นนักศึกษาเนี่ยจะเป็นการเปิดโอกาสให้นักศึกษาสามารถที่จะเป็น entrepreneur อันนี้สำคัญมากคือเป็นผู้ประกอบการ ซึ่งจะเป็นแนวโน้มของนักศึกษารุ่นใหม่ ที่อยากจะเป็น self-employed คือเป็นเจ้าของบริษัท ไม่อยากจะเป็นลูกจ้าง ดังนั้นนักศึกษาที่ทำงานวิจัยกับคณาจารย์ในห้องแลบนะครับเขาสามารถจะเอางานวิจัยทั้งหมดที่เขาทำร่วมกับอาจารย์เนี่ยไปสู่การเกิดสตาร์ทอัพเกิด spin-off แล้วผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็คือนักศึกษานักวิจัยสามารถที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจ โดยที่มีอาจารย์ของเขาเนี่ยเป็น R&D Lab เป็นนักวิจัยของธุรกิจ แล้วก็ถือหุ้นร่วมกันได้
ทั้งนี้บริษัท SUTX นะคะก็พร้อมเปิดรับข้อเสนอโครงการจากสตาร์ทอัพที่มีแนวความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมล้ำสมัย โดยรายละเอียดเกี่ยวกับการลงทุนประกาศให้ทราบเพิ่มเติมในภายหลังนะคะด้วยความร่วมมือระหว่างภาคการศึกษาภาคเอกชน และเครือข่ายระดับนานาชาติ SUTX มุ่งมั่นที่จะสร้างยูนิคอร์นสายพันธุ์ใหม่ ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของไทยและภูมิภาค การเปิดตัว SUTX ครั้งนี้นับเป็นก้าวสำคัญของมทส.ในการยกระดับขีดความสามารถทางนวัตกรรมของประเทศ โดยการสร้างพื้นที่และโอกาสให้กับนักคิดนักวิจัย และผู้ประกอบการรุ่นใหม่ได้พัฒนาศักยภาพ และเติบโตในระดับสากล ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของประเทศในระยะยาว นับเป็นตัวอย่างที่ดีของการผสมผสานความร่วมมือ ระหว่างภาคการศึกษาและภาคธุรกิจ เพื่อสร้างนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ตลาดและสังคมอย่างแท้จริงค่ะ